ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Vista และขอขอบคุณทุกท่านที่กลับมาติดตามเราอีกครั้ง วันนี้วิดีโอที่เรานำเสนอเป็นเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้น และหัวข้อสำคัญที่เราจะพูดถึงในครั้งนี้คือ ขีปนาวุธรุ่นใหม่ปี 2026 DTI-1 ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการป้องกันและยุทธวิธีสมัยใหม่ DTI-1 ถือเป็นขีปนาวุธที่ผสมผสานความก้าวหน้าทางวิศวกรรม วัสดุศาสตร์และระบบควบคุมอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ได้รับความสนใจจากทั้งนักวิชาการและกองทัพในหลายประเทศ DTI-1 รุ่นปี 2026 นี้ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากแพลตฟอร์มเดิมที่เคยใช้งานมาก่อน แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่เกือบทั้งหมด ทั้งในด้านโครงสร้างวัสดุและระบบขับเคลื่อนโดยมีจุดมุ่งหมายหลักคือเพิ่มระยะการยิง ความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการทางยุทธวิธี ตัวโครงสร้างของขีปนาวุธใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง สามารถทนต่อแรงดันอากาศและความร้อนสูงที่เกิดขึ้นระหว่างการบิน รวมถึงยังช่วยลดน้ำหนักโดยรวมทำให้สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้มากขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพด้านพิสัยการยิง ในด้านสเปค DTI-1 ปี 2026 มีความยาวที่ถูกปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับระบบเชื้อเพลิงและระบบนำวิถีที่ซับซ้อนขึ้น เส้นผ่านศูนย์กลางของตัวขีปนาวุธถูกออกแบบให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ หัวรบของ DTI-1 มีการปรับปรุงให้มีพลังการเจาะทะลุและการทำลายสูงขึ้น สามารถเลือกใช้หัวรบหลากหลายรูปแบบตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูงสำหรับทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่ หรือหัวรบเจาะเกราะที่ออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุโครงสร้างแข็งแรง ประสิทธิภาพการทำงานของ DTI-1 รุ่นใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้มันแตกต่างจากรุ่นก่อน ขีปนาวุธใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงขับสูงและเสถียรยิ่งขึ้น สามารถเร่งความเร็วเข้าสู่ระดับเหนือเสียงได้ในเวลาไม่กี่วินาทีหลังจากถูกยิงออกจากแท่นยิง การทดสอบภาคสนามแสดงให้เห็นว่า DTI-1 สามารถรักษาความเร็วและความเสถียรของการบินได้ตลอดระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร อีกทั้งยังมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินแบบเรียลไทม์เพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในสนามรบ ระบบนำวิถีถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของ DTI-1 โดยใช้การผสมผสานระหว่างระบบนำทางด้วยดาวเทียม ระบบนำทางเฉื่อยและเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายที่มีความละเอียดสูง ขีปนาวุธสามารถคำนวณเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดเพื่อหลบหลีกการตรวจจับจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม อีกทั้งยังสามารถล็อกเป้าหมายที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วได้ เช่นยานเกราะหรือสิ่งปลูกสร้างที่มีการป้องกันแน่นหนา ความสามารถนี้ทำให้ DTI-1 มีความยืดหยุ่นและความแม่นยำสูงในการปฏิบัติการ สิ่งที่ทำให้ DTI-1 ปี 2026 แตกต่างและน่าสนใจมากขึ้น คือการเพิ่มระบบ Auto Hold Function เข้ามาระบบนี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถเข้าสู่โหมดรอคอยกลางอากาศได้ โดยบินวนอยู่ในตำแหน่งที่กำหนดไว้พร้อมรักษาสมดุลการบิน เมื่อได้รับสัญญาณคำสั่งขีปนาวุธจะสามารถออกจากโหมดรอและกลับเข้าสู่เส้นทางโจมตีได้ทันทีอย่างแม่นยำ การทำงานในลักษณะนี้เปิดโอกาสให้กองกำลังที่ใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายได้ในวินาทีสุดท้ายก่อนการปะทะจริง และยังสามารถประสานงานกับยุทธวิธีอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ Auto Hold Function ต้องอาศัยซอฟต์แวร์ควบคุมที่ซับซ้อนและการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ การคำนวณการใช้เชื้อเพลิงในโหมดรอคอยถูกออกแบบมาให้ประหยัดที่สุดเพื่อไม่ให้ส่งผลต่อระยะการยิงจริง สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในการรบ เนื่องจากสามารถเก็บขีปนาวุธไว้ในอากาศและรอคำสั่งที่แน่นอนก่อนเข้าสู่การโจมตี DTI-1 ยังถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการยิงจากแท่นภาคพื้นดิน รถบรรทุกติดตั้งแท่นยิงหรือแม้แต่เรือรบซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการและการเคลื่อนย้าย นอกจากนี้ระบบการยิงยังได้รับการปรับปรุงให้มีความรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น สามารถควบคุมผ่านระบบดิจิทัลและสื่อสารกับศูนย์บัญชาการแบบเรียลไทม์ ในด้านการจัดจำหน่ายและการใช้งานจริง DTI-1 ปี 2026 ถูกพัฒนาเพื่อรองรับการป้องกันประเทศที่ต้องการระบบขีปนาวุธพิสัยกลางที่มีความแม่นยำสูง การจัดจำหน่ายถูกควบคุมตามมาตรการด้านความมั่นคงและความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยประเทศที่ได้รับสิทธิ์เข้าถึงจะต้องเป็นพันธมิตรที่มีความร่วมมือด้านการทหารในระดับสูง การใช้งานของ DTI-1 จึงไม่เพียงแต่เป็นเรื่องขององค์การเสริมสร้างแสนยานุภาพ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ นอกจากด้านการทหารแล้วการพัฒนา DTI-1 ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมในหลายสาขา ตั้งแต่การพัฒนาวัสดุใหม่ระบบควบคุมอัจฉริยะไปจนถึงเทคโนโลยีการสื่อสารที่มีความเสถียรสูง ความรู้เหล่านี้สามารถต่อยอดไปสู่การใช้งานในภาคพลเรือน เช่นเทคโนโลยีการบินและอวกาศการพัฒนาวัสดุน้ำหนักเบาหรือแม้กระทั่งระบบควบคุมอัตโนมัติในอุตสาหกรรมอื่น การศึกษาขีปนาวุธ DTI-1 จึงมีคุณค่าอย่างมากในแง่การเรียนรู้ เพราะมันเป็นตัวอย่างขององค์การบูรณาการเทคโนโลยีที่ซับซ้อนหลากหลายแขนงให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพลศาสตร์การบินวิทยาการคอมพิวเตอร์ระบบขับเคลื่อนหรืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนี้ทำให้ DTI-1 กลายเป็นขีปนาวุธที่ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังชี้ให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ล้ำสมัย เมื่อเรามองในภาพรวม DTI-1 ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการรบเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการสร้างสรรค์ของมนุษย์ การติดตั้งระบบ Auto Hold Function ถือเป็นก้าวสำคัญที่เปลี่ยนมิติขององค์การควบคุมและยุทธวิธีการใช้ขีปนาวุธในอนาคต มันเปิดประตูไปสู่แนวคิดใหม่ขององค์การรบที่เน้นทั้งพลัง ความแม่นยำ และความยืดหยุ่น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสารคดีเพื่อการศึกษาเกี่ยวกับขีปนาวุธ DTI-1 รุ่นปี 2026 กับช่อง Car Vista หากท่านได้รับความรู้หรือเห็นคุณค่าจากวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์และระบบป้องกันประเทศในอนาคตการสนับสนุน